โอเค สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ก็เจอกัน วันอังคารใช่ไหมวันอังคารที่ 24 นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาส 25 นะครับ ก็ วันหยุด หรือเปล่าของฝรั่ง น่าจะหยุดเนาะ ก็มีโอกาสที่วอลุ่มอาจจะหายไปบ้างนะครับ แต่วันนี้ ไม่ได้มาพูดถึง เหรียญ นอกนะครับ มาพูดถึงเหรียญไทย เหรียญครับ นะครับ ก็เหรียญครับเนี่ย นิยมที่สุดก็น่าจะเป็นคนไทยนะ แล้วก็ สิงคโปร์นะครับ ไทยสิงคโปร์แล้วก็โซนนี้นะครับ เอเชียเราเนี่ยแหละ <coughs> ก็มีเจ้านอกบ้างนะครับ เหรียญครับ มี มาวิเคราะห์ต่อ ไม่ได้วิเคราะห์มา ลาเบลต่อครับ เหรียญครับ มีโอกาส สูงมากนะครับ ที่จะจบ ขาลงไปแล้วเนาะจบเว็บ2ไปแล้ว2ย่อย ชั่วโมง โครงสร้าง W X Y ทำ correction 2 ตัวนะครับ ตรงนี้ที่จริงมีโอกาสเป็น 1 ไปแล้วนะของชุดใหม่ 1 ย่อย 2 อาจจะยังไม่จบเนาะ2ย่อยอาจจะมีย่อลงมา 66 บาท 66 65 โซนนี้ อาจจะมีโอกาสย่อลงมาตรงนี้เนาะเนี่ย โซนนี้นะครับ ไปนิดนึงโซน 66 บาท แล้วก็ทำให้ น่าจะจบแล้วทำไมถึงมองว่าจบ คือ ชุดที่ลงมานะครับ จากจุดนี้ จากไฮนี้ ถึงตรงนี้ ก็ที่การลาเบลเนี่ยคือ W แล้วก็ Y มันเป็นการเชื่อมฟังก์ชัน2ชุดเนาะ ในชุดที่1เป็น common flag วาง 81 ชุดแรกจบไป ที่สองเป็นตัวเชื่อม X เนี่ยอีก correction อีกหนึ่งชุดอยู่ตรงนี้ A B ก็อันนี้เป็นเทรนนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็4 correction หนึ่งชุดอยู่เนี่ยครบ2ตัวแล้วเป็น flag กับ zigzag เนาะ zigzag combination ก็ชุดต่อไปก็ต้องเตรียมทำเทรนนะ ต้องเป็นรหัสเทรน อันนี้3 3 combination เนาะ ไปแล้ว ต่อไปก็จะต้องขึ้นรหัส ถ้าไม่ผิดก็น่าจะเป็นภาพนี้ น่าจะมาภาพ ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้ค่อยดู F1 น่าจะอยู่แถว90 บาท มันจะมาจ่อ break high นะครับแล้วก็จะย่อนิดนึง ก็ขึ้น พอทำ ขึ้นมาเสร็จเนี่ยจะย่อ50หรือ 38.2% 50 ถึง 38.2 เพราะว่ามันเป็นย่อลง wave 2ของ คลื่นลูกที่3นะครับมันจะต้องปรับฐานะแล้วก็จะต้องปรับให้ลึกเนาะ แต่ไม่รู้มันจะสวนตลาดหรือเปล่ากรณีที่สมมติว่าบิตคอยน์ขึ้นสุด แต่ก็ขึ้นสุดก็ มันก็ไม่น่าจะเทเลยเนาะมันก็น่าต้อง sideway up อะไรบ้างก่อนลง น่าจะพอได้วิ่งบ้าง เนาะ โอเค เดี๋ยวรอเบรก แนวนะครับไม่ต้องขึ้นก็ได้นะไม่ต้องขึ้นจากจุดนี้ก็ได้ sideway ออกมานอก trend line นี่ก็พอแล้วนะ หรือจะทำสะพานโค้งก็ได้เนาะ running ยก wave 2นี้แล้วก็บิน ครับ แต่ถ้าหลุดกลับลงมา63เนี่ยเดี๋ยวเราไปพิจารณาที่58มันเป็น ครับเพื่อการถือยาว มองขึ้นยาวเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุน เดี๋ยววันนี้จะมาดูตัวช่วย ใช้ตัวช่วยประกอบการวิเคราะห์1 2 1 2เนาะ ที่ให้เป้าเลยก็ได้ ครับเพื่อการถือยาว ทองครับจะขึ้นยาว น้อยเกินไป 140มันต้องขึ้นยาวตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวช่วย Oscillator เอาอะไรดี เอา RSI ไหม RS ก็ไม่เอาดีกว่า เอา MACD MACD ดูไปละเดี๋ยวเอาไอ้นี่ละกันเอา Stochastic Stochastic มีเหตุผลนะ Stochastic ก็ Indicator ประเภท Oscillator จะเอา ราคาปิดแท่งเนาะมารายงานผลให้เราดู ไม่ได้เอาราคาที่ไปถึง ไม่ได้เอาราคานี้นะมารายงานมันจะราคาปิดแท่งมาแสดงผลให้เราดู ราคาปิดแท่งราคาปิดแท่งมาแสดงผล เราจึงเห็นการเกิด divergence เนาะ ราคาทำ high แต่ indicator ไม่ทำ high ราคาทำ low แต่ indicator ไม่ทำ low divergence โอเค อยู่โซน oversold นะครับ ทำ oversold แต่ราคาไม่ได้ทำ low ใหม่เนาะ hidden bull เนาะ เห็นครับ ก็มีโอกาสจะกลับตัวแล้วเนี่ย ไม่กลับก็ 58 บาท นะ58 บาทแล้วก็ขึ้นนะครับครับเพื่อการถือยาวโอเคมีโอกาสจบแล้วสูงมาก ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอามารอดูแบบนี้ก็ได้ time frame day เนาะ ขึ้นมาถึงโซน oversold มาดูว่า ราคาจะขึ้นได้แค่ไหน ขึ้นมาถึง oversold มาดูว่ามันจะขึ้นได้แค่มัน new high ได้ไหม new high ได้แล้วย่อนี่ก็มีโอกาสว่าตรงที่ขึ้นมาชุดที่ขึ้นมานี่คือเป็น wave หนึ่งของชุดใหม่แล้ว เอามาดูตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าทำ oversold แล้วทำ high ใหม่ไม่ได้ ก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวมาอัปเดตให้ โอเคเหรียญครับประมาณนี้เนาะเอาไว้ แค่นี้แหละนะครับ แถมไหม ว่านบิทคอย ลง บิทคอย บิทคอยเข้าเขต oversold ของ Sto เนาะ ผ่าน ไปหน้าไป ไม่เป็นไร วันนี้เอามา วันนี้ เดี๋ยวรอเบรกกรอบก็ได้ แต่มี confirm นะเป้านี้มันต้องไป จะลงได้ขึ้นยังไม่ครบส่ง11200ต้องชนนะครับ ก่อนลงต้องชนเป้านี้120ถ้าแตกไปหนึ่งช็อต ถึงลงมาถึง926 925 926วันนี้เอาใหม่ครับไม่ยอม แอดดรีมไม่ยอม อาจจะขึ้นจากตรงนี้เลยก็ได้ อาจจะขึ้นจากตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าไม่ขึ้นจาก942ก็มีโอกาสลงมาถึง93ตรงนี้93200เนาะ โซนนี้ การ supply zone ไม่ควรหลุดไปถึง926 93 932ตรงนี้ แล้วก็บิน บิตคอยจะขึ้นอีกหนึ่งชุดนะครับต้านแรกก็99ก่อนย่อเนาะ ย่อหนึ่งที ทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็มาดูกันต่อถึงจะขึ้นแต่ confirm ว่า บิตคอยขึ้น ถ้าไม่หลุดตรงนี้ ถ้าไม่หลุด92 922 92.2 โอเค ไม่ทำ new low ใหม่ต่ำกว่าจุดนี้ยังไงก็ต้องไป ประมาณนี้ยังเหลืออีกหนึ่งชุดคริปโตจะขึ้นอีกหนึ่งรอบ ใช้ไปตรงนี้ ขึ้นก็ได้หรือว่าจะลงมา93แอดรีมยังขออีกหนึ่งช็อตไม่ยอม ก็ลงมาตรงนี้ 93.2 เราขึ้น โอเค2เหรียญเนาะครับกับเหรียญ ก็ SL รอบนี้ก็ 92.2 เนาะให้ไปตามแต่ไม่ใช่คำแนะนำทางการ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ